นี่คือที่พักเชียงคานที่คุณไม่ควรพลาดครับ บอกเลยว่าฟินมากครับ ชื่อว่า Mali Gallery เป็นร้านแกลเลอรี่จริงๆครับ ขายเสื้อเขาขายกาแฟด้วยนะครับ ขายงานศิลป์ต่างๆ เป็นแกลเลอรี่จริงๆครับ มีภาพถ่ายนะ เป็นกล้องฟิล์มนะครับ พี่เขาเป็นเด็กศิลปกรรมเก่านะครับ บอกเลยว่าเท่มาก ตัวบ้านแบบเฟี้ยวมากครับ สังกะสีข้างบนเป็นที่นอนของเรานะครับ สังเกตดูดีแบบเฟี้ยวติดโคตรโคตรครับที่นี่ นี่คือบันไดทางขึ้นห้องพักนะ บอกเลยว่าถ้าเมาเมามานี้มีร่วงได้ แต่มันคุ้มค่ามากเพราะมันสวยจริงๆครับ ดูสิ นี่ครับธรรมชาติเต็มสุดๆครับผม นั่งจิบโง่ๆครับ นั่งจิบกาแฟดูวิว ริมแม่น้ำโขงครับ พี่เขาชงกาแฟให้เรากินด้วยนะครับอันนี้เราสั่งมา บอกเลยว่าน้ำแข็งกลมด้วยชอบมาก นั่งแบบมีมุมถ่ายรูปเยอะมากครับทุกคนฟินมาก บ้านของเรานี่แบบสุดๆอะดูดีมัน feel ธรรมชาติมาก นอนในที่แบบนี้ครับ ลองดูครับทุกคนอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัส อ่านหนังสือโง่ๆครับ แล้วก็นั่งกินน้ำดูวิวแม่น้ำโขงแบบโง่มาก เป็นบ้านที่ผม recommend จริงๆครับ Mali Gallery เชียงคานครับ